บทเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับคุณครูวิวอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องการตั้งคำถามและตอบคำถามมาให้นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้กันค่ะ การตั้งคำถามเป็นอย่างไร เรามาดูกันเลยนะคะ การตั้งคำถามคือการพูดและเขียนในสิ่งที่อยากรู้หรือสงสัย เวลานักเรียนสงสัยอะไรนักเรียนจะต้องถามใช่ไหมคะ การถามนี่แหละค่ะ ก็คือการตั้งคำถาม เช่น วันนี้คุณครูตื่นมาแล้วสงสัยว่าแม่คุณครูทำกับข้าวอะไร คุณครูก็จะถามแม่ว่าอะไรคะ แม่ทำเมนูอะไร เป็นต้นค่ะ นี่ก็คือการตั้งคำถามนะคะ เมื่อมีการตั้งคำถามแล้วก็ต้องมีการตอบคำถาม การตอบคำถามนั้นจะต้องตอบให้ตรงประเด็นกับสิ่งที่ถูกถามค่ะคำถามนะคะ มีหลายรูปแบบค่ะ นักเรียนเห็นคำที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอไหมคะแต่ละคำแต่ละกล่องข้อความนั้นก็มีคำที่แตกต่างกันไป คำเหล่านี้เลยค่ะจะบ่งบอกรูปแบบของคำถามนะคะ มีคำว่า ใคร อะไร ที่ไหน หรือไม่ อย่างไรนะคะ และนอกเหนือจากคำทั้ง 5 คำนี้ก็ยังมีคำอื่นๆที่บ่งชี้ว่าเป็นประโยคคำถามได้ด้วยค่ะ อันนี้คุณครูนะคะจะยกตัวอย่างมาบางคำนะคะ คำถามที่มีคำว่า ใคร อะไร หรือไม่ ที่ไหน มักจะมีคำตอบที่แน่นอนจากผู้ตอบค่ะ ถ้านักเรียนเจอคำว่าใคร ที่ไหน อะไร หรือไม่ คำเหล่านี้นะคะ มักจะมีคำตอบที่แน่นอนอยู่แล้วค่ะ เราไปดูตัวอย่างกันเลยนะคะนักเรียน ใครอะไรที่ไหนหรือไม่นะคะ เป็นตัวอย่างนะคะคำถามที่มีคำตอบแน่นอน เดี๋ยวคุณครูจะยกตัวอย่างให้นักเรียนดูนะคะ ใครเป็นผู้รับผิดชอบขายดอกมะลิ ถ้าในกรณีที่ นักเรียนอยู่ในเหตุการณ์นะคะ ก็จะต้องมีคำตอบอยู่อย่างแน่นอนนะคะ สมมติใครเป็นผู้รับผิดชอบขายดอกมะลิ เด็กหญิงแดงอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ คือคำว่าอะไร โรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ตั้งอยู่ที่อำเภอ อะไรต่อไปนะคะ ตัวอย่างที่ 3 ที่ไหน คุณจะเดินทางไปที่ไหน ตัวอย่างต่อไปค่ะ หรือไม่ ไวรัสโควิด-19 ระบาดในประเทศไทย ประเทศเดียวหรือไม่ ตอบว่าใช่หรือไม่นะคะ ยังไม่พอเท่านี้ค่ะนักเรียน เมื่อกี้ เป็นคำถามที่มีคำตอบแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมคะ ต่อมาเรามาดูกรณีที่มีคำตอบได้หลายคำตอบกันบ้างดีกว่าค่ะ คำถามที่มีคำว่าทำไม อย่างไรนะคะ มักจะมีคำตอบได้หลายคำตอบค่ะ ขึ้นอยู่กับเหตุผล ความคิดเห็น ความรู้สึกของผู้ตอบค่ะ มีคำว่าทำไม อย่างไรนะคะเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ตัวอย่างนะคะนักเรียนคำว่าทำไมกับอย่างไร เป็นคำถามที่มีหลายคำตอบค่ะ ขึ้นอยู่กับความรู้สึกหรือว่าเหตุผลของผู้ตอบนั่นเองค่ะ ตัวอย่างทำไมเธอถึงชอบแมว ถ้าคุณครูถามว่าทำไมเธอถึงชอบแมว อาจจะมีคำตอบตอบได้ว่า แมวน่ารัก แมว ขี้อ้อนเห็นไหมมี2คำตอบแล้วมีอะไรอีก แมวสีสวย แมวขนสวย สามารถตอบได้หลายคำตอบเลย ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของผู้ตอบนะคะ ต่อไปตัวอย่างอย่างไรบ้างค่ะ ขนมบัวลอยมีรสชาติอย่างไรคำตอบอาจจะเป็น รสชาติหวาน รสชาติกลมกล่อม รสชาติมันๆมีได้หลายคำตอบนะคะนักเรียน นี่ก็คือตัวอย่างของคำถามที่มีคำตอบได้หลายคำตอบค่ะ เดี๋ยวเรามาลองฝึก ตั้งคำถามกันนะคะ ครูกำหนดคำมาว่าใคร ใคร ครูจะตั้งคำถามว่า ใครเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ ถ้ามีคำว่าใครนะคะ ให้นักเรียนทราบไว้เลยว่าคำตอบจะต้องเป็นคนนะคะ ครูถามว่าใครเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์ตอบได้ไหมคะ คำตอบมีเพียงหนึ่งเดียวนะคะ คือ นายวีรพลทิกะค่ะผอ.โรงเรียนเรานั่นเอง ต่อไปไปฝึกตั้งคำถามกันต่อเลยนะคะ อะไร อะไร ครูยกตัวอย่างการตั้งคำถามนะคะ คุณแม่ทำอาหารเมนูอะไร คำตอบ ผัดกะเพรา เป็นต้นค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการตั้งคำถามและตอบคำถาม ตั้งคำถามเราอยากรู้อะไร เราต้องถามให้ชัดเจนในสิ่งที่เราอยากรู้นะคะ ส่วนคำตอบคนตอบก็ต้องตอบให้ตรงคำถามค่ะ ต่อไปนะคะ หรือไม่ ตั้งคำถามได้ว่า เธอชอบว่ายน้ำหรือไม่ ต่อไปที่ไหน คำถามนะคะ วันปีใหม่นักเรียนไปเที่ยวที่ไหน เป็นต้นค่ะ เราไปฝึกตั้งคำถามกันต่อเลยนะคะกับอย่างไร อย่างไร ตั้งคำถามได้ว่าทำอย่างไรฉันจะสอบผ่านนะคะ อันนี้สามารถมีคำตอบได้หลายคำตอบเลยจำได้ไหมถ้าเป็นอย่างไร สามารถตอบได้หลากหลายเลยนะคะ ต่อไปค่ะทำไม คำถามทำไมอันปันไม่มาโรงเรียน นี่ก็เป็นตัวอย่างคำถามนะคะ เป็นตัวอย่างการตั้งคำถามนั่นเอง เรามาดูสรุปกันเลยนะคะ การตั้งคำถามจะต้องตั้งคำถามให้เข้าใจชัดเจนในสิ่งที่ต้องการทราบค่ะ ส่วนการตอบคำถามนั้น ต้องตอบให้ตรงประเด็นกับสิ่งที่ถูกถามค่ะ วันนี้เราก็เรียนเนื้อหาเรื่องการตั้งคำถามและการตอบคำถามจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หากนักเรียนยังไม่เข้าใจ ย้อนคลิปกลับไปดูตอนต้นคลิปได้เลยค่ะ และถ้าเข้าใจแล้ว เรามาทำภาระงานกันเลยค่ะ ภาระงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกทักษะภาษา หน้าที่ 140 ค่ะ ให้นักเรียนตั้งและตอบคำถามจากคำที่กำหนดให้นะคะ อย่างเช่น ใครคุณครูยกตัวอย่างไปแล้วว่าคำถามคืออะไร ใครเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลเพชรบูรณ์คำตอบก็คือ นายวีรพลทิกะ หรือนักเรียนสามารถยกตัวอย่างคำถามอื่นๆ มาตั้งคำถามและตอบคำถามได้เลยนะคะ มีทั้งหมด 6 คำด้วยกันให้นักเรียนลองถามลองตอบดูในหน้าที่ 140 นะคะ วันนี้คุณครูฝากภาระงานไว้หน้าที่ 140 ให้นักเรียนตั้งใจทำนะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอจบเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ บ๊ายบาย